ป๊าป๊าไม่เชื่อรถ
อะไรนะ
ป๊าป๊าไม่เชื่อรถ
คืออะไร
ป๊าป๊าไม่เชื่อรถ
เชื่อมรถคืออะไรลูก ไหว อารมณ์ดีแต่เช้าหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ ไปเรียน English Camp นะ ยังไม่เปิดเทอมเลย
พอตอนนี้
เปิดเทอมวันจันทร์ลูก
ตอนนี้
วันจันทร์ที่สิบเก้า
ตอนนี้
เปิดตอนนี้เลยเหรอ แต่หนูก็ไปโรงเรียนทุกวันแหละ
ไม่นะอยู่อยาก
ซัม summer บ้าง camp English บ้าง
ไม่อยากหยุด นั่นแม่ครับดูสิรถมันแถวเลยอะ
อะไรลูก
นก
นก อ๋อ นกเป็นแถวเลยเห็นไหม นกตื่นเช้าไหมลูก ตื่นเช้าไปออกหาอาหารกิน
ไม่ตื่นเลยเดินตรงเสา
อะไรครับ
นอนตรงเสาเว้ย
อ๋อ นกนอนตรงเสาไฟใช่ไหม?